โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมจักรพรรดิฮ่องเต้นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ค่าย PG นะครับ มารอบนี้ก็ขอแวะเข้ามาจัดเกมนี้หน่อยละกันนะครับ พูดถึงเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมเก่าแล้วนะครับสำหรับค่าย PG นะครับ อ่ะ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 9,000 กว่าบาทนะครับ bet แรกนี่ผมจะสตาร์ทไปที่ bet สัก 240 เลยแล้วกันท่านผู้ชมจัดไปครับ auto 30 รอบนะครับสำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เกมนี้ก็ใช้แค่ scatter 3 ตัวก็สามารถได้เข้าไปลุ้นฟรีเกมได้แล้วนะฮะ ดูซิว่า bet 240 จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบหรือเปล่านะครับ เกมนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเกมที่ไม่มีให้ซื้อ free spin นะครับ มาโอ้โหไอเชี่ยเรียบร้อยท่านผู้ชมจัดไปครับผม ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชมปกติได้ลุ้นเข้าฟรีไวแบบนี้ก็ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะว่ามันจะจ่ายเต็มที่หรือเปล่านะครับ มารอบนี้ก็ขอกำไรสักเท่านึงของทุนแล้วกัน ถ้าได้นี่ผมเลิกเลยนะฮะ รีบเพ่นเลยท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ เลิกเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้เข้ามาเล่นก็ซอฟๆไว้หน่อยก็ดีนะครับ หลายๆเกมช่วงนี้เล่นยากมากท่านผู้ชม มา โอเคสวย โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ 3,200 กว่าบาทนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้รอบหมุนฟรีได้ที่ 5 รอบนะครับ ดูซิว่าจะโดนตัววายหรือเปล่า ขอจักรพรรดิหน่อยเพื่อน จักรพรรดิต้องเข้าแล้วนะฮะ มาพระเอกของเรา โอ้โห ดอกนี้แม่งไม่โดนว่ะท่านผู้ชม ต้องโดนเป็นสัญลักษณ์เดียวกันเท่านั้นนะครับ มันถึงจะจ่ายนะครับ มาลุ้นที่2รอบสุดท้ายนะ วิดอกนี้ได้อยู่ 4,000 เน้นๆครับท่านผู้ชม ลุ้นที่1รอบสุดท้ายนะครับ อุ๊ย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 โอ้โหดอกนี้สวย ขอจักรพรรดิอีกสักรอบดิเพื่อน ลงไหมล่ะเพื่อน ยังไง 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 ดอกสุดท้าย มาท่านผู้ชมรอบนี้ก็ได้มาที่ 13,200 กว่าบาทนะครับ โอ้โห ฟรีเกมเดียว เจอกระเบ็ด240 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน เอาจริงตอนนี้ก็ ถือว่าแตะเป้าที่ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะ มาดูซิว่าไปต่อจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับ วิดอกนี้สวยได้มาที่ 1,800 นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจบ auto รอบนี้ผมขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน มา เดี๋ยวนะท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห เริ่มเงียบแล้วนะฮะ เริ่มสู่ความเงียบแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไป bet 300แล้วกันนะครับ ค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ bet มากกว่านี้ก็กลัวจะไม่รอดนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าถ้าใส่ bet หนักมันแตกขึ้นมาก็ได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ค่อยอยากจะโลภเท่าไหร่นะครับ bet 300ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ดูซิว่าจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับ มา จัดหน่อยครับ สุดสวย สุดสวย scatter แค่3ตัวเองนะ เอาจริงเกมนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาก็ถือว่าเป็นเกมที่ได้ลุ้นเข้าฟรีได้ยากมากนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อกี้เข้ามาเล่นก็ รอบนี้ไม่รู้ว่ามันฟลุกหรือเปล่านะ ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ จ่ายก็โอเคเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้น bet 300นะครับ ว่าจะแตกหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ายิ่งไปต่อยิ่งลดลงนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่ auto ไปสัก10รอบก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้โหเพื่อน อย่าเพิ่งเงียบดิเพื่อน มันต้องเข้าแล้ววะ จังหวะนี้ยังไงครับ scatter 3ตัวนะฮะ <laughs> กดดันไม่ไหวนะผู้ชม bet 300นะครับ เงียบไปเลยนะฮะ สงสัยงานนี้ผมว่า จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า ไปแบบรัวๆเลยนะ เผื่อว่าจะได้ฟลุกเข้าฟรีนะครับ ตอนนี้ปัญหาฟรีเกมอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ข้างนอกก็ดูทรงเหมือนจะแตกยากอยู่นะครับ โอ้โห ตอนนี้ลดลงเลยที่ 7,000 แล้วนะฮะท่านผู้ชม มาเถอะเพื่อน มาเถอะเพื่อน ได้ลุ้นเข้าฟรีสักรอบนี้ผมเลิกเลยนะ โอ้โห รอบนี้บอกเพิ่ม 2,000 นะครับ ยังไปต่อได้อยู่ ไหวเปล่า ไหวหรือเปล่า ไหวก็ไปต่อครับเพื่อน มา ไป จัดไปครับคุณผู้ชม auto 30 รอบนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ <laughs> ขอให้ลุ้นเข้าฟรีเถอะดอกนี้ มา เป็นไงเป็นกันครับคุณผู้ชมก็ถือว่าวัดดวงกันไปเลยนะครับ ช่วงนี้ดวงผมก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ bet จะแตกมันก็แตกนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องไปทรงซีเรียสนะ แต่ว่าถ้ามันไม่แตกก็ตอนนี้เริ่มซีเรียสแล้วท่านผู้ชมหัวเริ่มไหม้แล้วนะฮะ โอ้โห โอ้โห เกินไปเพื่อน ดูท่านผู้ชม ผมว่ารู้สึกผิดเลยนะฮะตอนนี้รู้สึกผิดที่ได้ไม่ยอมเลิกนะครับ ดูดิ มา auto 3รอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห จบแล้วท่านผู้ชม จบแล้ว จบเลยครับผม จากที่ได้กำไรนะ ตอนนี้คือขาดทุนยับเลยนะครับ ตอนนี้ทุนผมเหลือประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม โอ้โห แม่งไม่น่าโลภเลยว่ะ ถ้าผมพอตั้งแต่รอบเมื่อกี้ก็น่าจะได้กำไรไปต่อเกมอื่นอยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมก็ เข็ดอยู่นะตอนนี้ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวกลับมาแก้มือใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ